<coughs> พี่น้อง พี่น้องจ้าสบายดีสบายดีพ่อพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีสวัสดีพี่น้อง ลงหวยลงห้องพี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้หน่อแมงพี่น้องเฮ็ดก็ออกพี่น้องเอ้ยหัก เฮ็ดเออหวยออกค่ะบ่ฮู้บ่อนเฮ็ดออกพี่น้อง เพราะว่า เรามันหาหน่อไม้พี่น้อง ไม่รู้ว่าจะได้อะไรนะคะ คนเดียวจ้ามาคนเดียวจ้ะพี่น้องจ๋า มาเด้อจ้าเด้อพาสิมาเป็นหมู่เป็นคู่กับมาเด้อพี่น้องจ๋า ในขณะนี้พี่น้องเฮาขอทำการหาหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อถ้าเห็นหน่อไม้แล้วถ้าสะดวกก็สิคือเก่านะพี่น้องเป็นตากล้องเองมาหาเอง คนเดียวล้วนๆพี่น้องจ๋า บ่มีไผมานำจ้า พี่น้อง มาเบิ่งบอนหาเอาเห็ดพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ พี่น้อง พี่น้องจ๋า บ่มีตากล้องเด้อพี่น้องเด้อ คนก็เขี่ยอยู่ได้พี่น้อง สงสัยเขาเอาแล้วบ่วะ เจออีกแล้วมาเจออีกแล้วพี่น้อง อีเผิงเจอเฮ็ดพี่น้องเอ้ย อ้าตีนใหญ่ พี่น้องไปไป ครั้งแรกของปีพี่น้อง ครั้งแรกของคลิปเลยพี่น้องเอ้ย โมเมนต์นี้ก็มีกับเขาด้วยหรอ พี่น้องจ๋า เจอแล้วจ้า ถึงสิเป็นโบราณกะอย่าพี่น้อง เป็นบุญตาเนาะพี่น้องเนาะ อืม เจอแล้วพี่น้องจ๋าสองสี่หกเจ็ดดอกพอดีพี่น้องเจ็ดทางตัวนั้นเดี๋ยว ซับเอาก่อนเด้อพี่น้องเด้อซับเอาแล้วเขาเขี่ยหาต่อก่อนพี่น้อง เจอแล้วจ้าเอ หาจนทั่วพี่น้องเอ้ย หมูน้อยอีหลีอลอ ก็จะพ่อคือว่าหมูบักใหญ่พี่น้อง หาทั่วไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวหาน้ำใหม่ต่อพี่น้องจ๋า พี่น้องพี่น้อง พี่น้องจ๋าโก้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  ปลาลูกปลาเต่าพี่น้องอืม อืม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 เดี๋ยวเขาเคลียร์ก่อน อะไร พ่วมออกพี่น้องเอ้ยซ้อนสองซ้อนสามซ้อนสี่พี่น้อง ซับก่อนเด้อจ้าเด้อ พี่น้อง พี่น้องจ้า พี่น้อง อะไรจะขนาดนี้ อุ้ย นี่ เจอแล้วพี่น้อง ขอตั้งชื่อคลิปนี้ว่า เฮ็ดก็ได้หน่อไม้ก็หมานเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดก็หมานหน่อไม้ก็ได้พี่น้อง หมานหรือบ่หมานก็อย่าพี่น้องขอขอตั้งชื่อคลิปว่าพี่น้อง พี่น้อง ขี้ไล่แต่หากินหมานเด้อจ้าเด้อ มึงก่อนพี่น้อง คือออกมันออกตามลำห้วยพี่น้อง สิบ่ได้ได้หน่อไม้แล้วพี่น้องสิได้หาเฮ็ดแล้วบัดนี้นะ ซับก่อนพี่น้องอ๋อจ้ะ ได้แกงให้เท่าแม่แล้วพี่น้อง คลิปนี้แม่น ขี้มือล้วนๆพี่น้องเลย อ๋อการ การยาวพี่น้อง หน่อไม้ใส่กระต่ายเฮ็ดใส่ถุงยางพี่น้อง ได้พอแกงผู้ประจักนี่ ใครลืมบ่มาได้พี่น้อง คุ้มกับการถิ่มลูกพี่น้อง ถิ่มลูกก็ให้หลานกับผัวพี่น้อง โอ้ยเก็บไว้ โอ้ย นี่พี่น้องมีแต่ดอกงามงาม ขึ้นมาอยู่เทิงโตอีกพี่น้อง จุ่มจุ่ม จุ่ม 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 โอ้ สิเคลียร์เขาหดก้อนไม้อีกแล้ว อ้าวพี่น้อง เจออีกแล้ว หมู โอ้พี่น้อง คือออกกระแจกกระจายแนวนี้อันนี้ เบา คือออกแต่เนื้อซอสใต้ผู้มีเวิร์ดนะ มันคือออกแล้วนี่พี่น้อง เอาเฮ็ดพี่น้องเอาเฮ็ด อืม เบื้องนี้พี่น้องตัวสองดอก มันคือออกแล้วนี่วะ บ่เข้าใจเด้ ออกยังแนวนี้นะลูก หึ ออกยังแนวนี้ ออกดีๆสิจ๊ะหมูบ่เริ่มเทิมสิจ๊ะ หืม นี่พี่น้อง นั่น มานพี่น้องมาน ว้าว หาต่อพี่น้องหาต่อจักสิหาหน่อไม้จักสิหาเฮ็ดพี่น้องเอ้ยน่าจะอยากได้สองพี่น้อง พี่น้อง งานนี้บ่เอาเด้อหน่อไม้พี่น้อง งานนี้ยกเลิกหน่อไม้พี่น้อง ว้ายมันอยู่ก่อนหน่อไม้ไผ่บ่พี่น้อง เตรียมเตรียมพี่น้อง เฮ้ยม่วนเด้อพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากส้มในเด้อพี่น้องจ้า พี่น้อง นี่ นี่ ทิมไปเลยหน่อไม้นะพี่น้อง เบิ่งส้มไปนะพี่น้องโอ้ยเผาเก็บเผาหาก่อนพี่น้องมีคนมาหาก่อนแล้ว พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องจ๋า อย่าว่าอยากว่าเขาบ้าก็ว่าเด้อพี่น้องเด้อสิห้องพี่น้องอยู่เบิดมือเบิดเว้นทางในก็ยังได้พี่น้อง นี่นี่พี่น้อง เป็นในกระเหยียบไปเบิดดอกนะพี่น้องเนาะ โอ้ยนี่นี่ นี่นี่ ตีนพี่น้องตีนตีน เบิ่งตีนพี่น้องตีนเตะปากพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เฮ้ย อีหยะอีหยะ อีหยะอีหยะ เพื่อสิได้พี่น้องเอ้ย ไปแล้วเศร้านี่นะไปทางนั้นนะพี่น้องคลิปก็บ่ทันลงดอกพี่น้องเอ้ย จักอยากลงคลิปไปอยากไปถ่ายคลิปพี่น้อง ตอนนี้นะ จังไดก็ตามพี่น้องถ้าเบิ่งถ้าชมพี่น้อง กดไลค์กดแชร์พี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ เก็บเห็ดปวกเดือนหาครั้งแรกของปีพี่น้อง เฮ้ย หน่อไม้กาก็ได้สำนี่พี่น้อง เห็ดพี่น้องเขาสิถอกออกบ่วะ เป็นบัดเมื่อจังถอกเนาะพี่น้องเนาะอย่ามันอันแตก หาต่อกันเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยพี่น้อง เห็ดก็อยากได้หน่อไม้ก็อยากหาพี่น้องเอ้ย มันเป็นแนวอยากหาบัดนี้ เห็ดก็อยากหาหน่อไม้ก็อยากหา หาตัวดีพี่น้อง หึ เมื่อยเมื่อยเมื่อย เห็ดก็บ่ว่าติ สิออกหมู่เดียวเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่เป็นแต่ว่า ออกหมู่เดียวบ่เป็นได้เนาะพี่น้อง มันต้องมีอีกหมู่สองหมู่ได้นี่เนาะ หาไปอีกก่อนพี่น้องจ๋า โก้โก้ เดี๋ยวขออนุญาตหาก่อนพี่น้อง มันเปิดกล้องพันห้าบทนัดพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ อย่าลืมนะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะ หน่อไม้ยังไม่ได้หาเลยจ้า มัวแต่เฮ็ดจ้ามัวแต่เฮ็ดจ้า พี่น้อง เขาก็ขุดเอากระดกกระเดียแค่นี้นะ หึ มันมีอยู่บ่ขุดมันนี่ โพดโพปอ โต ขุดเอานะ แบบนี้มันก็บ่เกิดอีกแล้ว เอาให้ดับไปเลยบนนี้นะพวก ทั้งขวัดทั้งเขี่ย อ๋อตัวพี่น้องเอ้ย พี่พวกเขาเจ้าเห็ด เขาเอาแบบบ่ให้เกิดอีกเลยนะ รับไปเลย ส่วนหลายเขาเจ้าสิมาหาเบิ่งแต่บ่อนเขาเจ้าเคยได้ พี่น้อง หน่อไม้นะ หน่อไม้นะบ่ได้หาเลย ซ้ำบ่ได้หาพี่น้อง ได้เฮ็ดแต่เท่านี้แล้วก็หน่อไม้ก็บ่ได้หาเลย แน่เฮ็ดก็ได้ซ้ำนี้บาดนี้พี่น้อง อืม สืบหาต่อไปพี่น้องเดี๋ยวก็อวยกลับพี่น้องจ๋า จักได้บ่ได้แล้วพี่น้องรอรุ่นจ้า เฮ็ดเป็นเหตุพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเป็นเหตุพาให้บ่ได้หาหน่อไม้ อ้าวปาโต จักมีบ่มี ขุดอยู่สั้น บ่ให้ดับไปตายทางใด เนาะ โพดโพ เอากะซับเอาแต่ ตัวมันพ้นขึ้นมาก็เอาแล้ว นี่โหลด ขุดลงอีก กระดับแต่ว่าปวกมันนะ โพดเลยเลยพี่น้องเขาเจ้าเอานะ เอาให้ดับลีอโลนี่ โอ้ย หาหน่อไม้บาดนี้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเบิดเท่านี้หาหน่อไม้เด้อบาดนี้เด้อ โบ่สิได้หรือบ่พี่น้องหน่อไม้กับบัดนี้ เฮ็ดเป็นเหตุเลย โอ้เขาก้อนหน่อไม้ก็บัดนี้ หาเขาก้อนหน่อไม้มุกๆนี่ก่อนพี่น้อง หาเอาหน่อไม้พี่น้องบาดนี้ หาเอาหน่อไม้เด้อจะเด้อบาดนี้เด้อ หน่อไม้ก็อยากแมงพี่น้องจ๋า โก้ย เกมพี่น้อง จบเกม เฮ็ดเป็นเหตุสังเกตได้พี่น้องเอ้ย เช้านี้ก็ถ่ายคลิปของวันลงพี่น้องเอ้ยเช้านี้ก็คลิปแรกมันก็คลิปแรกกับเฮ็ดนะ มันแต่แรกกันเลย ทั้งอยากไปหาทั้งอยากถ่ายคลิปพี่น้อง โก้ย เกมอีกเด้อพี่น้องเด้อ งานนี้จบเกมพี่น้อง รอดตายพี่น้อง จุดจบบ่อยากสวยปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า อืม เดี๋ยวถอดออกให้เบิ่งเฮาจังเก็บขึ้นใหม่เด้อพี่น้อง อำลาพระจากพี่น้องจ๋า นี่พี่น้อง เฮ็ดเท่านั้นพี่น้อง ได้หมู่เดียวพี่น้องเอ้ย หมู่ต่อกันนั่นแหละเฮาเก็บนะ พบกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีกับสุขสุขพี่น้องจุดจบบ่อยากสวยปานใดพี่น้องเอ้ย อ่า เฮ็ดเป็นเหตุพี่น้อง เฮ็ดเป็นเหตุ ตอนนี้เราก็สิอำลาพระจากพี่น้องสิ จบคลิปไว้เพียงแต่เผานี่เด้อพี่น้องจ๋า พบกันคลิปหน้าพี่น้องเฮากับพ่อคือหมู่อยู่เด้อ อำลาพระจากเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปเอามาเราได้แน่นอนน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเป็นเหตุจ้ามีแต่ดอกงามๆพี่น้อง